สวัสดีครับพบกับผมวินรถตู้เกรด A ที่คุณมั่นใจใครหาหน้ายาวไมล์น้อยๆครับคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนขอแนะนำเลยครับ Toyota COMMUTER 2.8 GL นะครับคันนี้ได้ปี 2020 เลยโฉมใหม่ปี 2020 นะครับไมล์ 70,000 ที่สุดของความคุ้มค่า คันนี้เป็นรถหน่วยงานเช็คระยะศูนย์ 100% เลย ใครกำลังมองหาอยู่นะครับ คันนี้ป้ายแดงออกห้างนะฮะ1.3 ล้านกว่าแน่นอนเกียร์ออโต้ วันนี้ราคาคุ้มๆไปเลยครับ 1,170,000 บาทเท่านั้นเองนะครับคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้ 1 ล้านบาทนะครับดาวน์ประมาณ 200,000 ผ่อน 19,000 72 งวด รับไปใช้กันครับที่สุดของความคุ้มค่าแล้วครับตอนนี้ Commuter หน้ายาวหายากนะครับว่าหายากแล้วนะครับไมล์น้อยหายากยิ่งกว่า คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนใครหาอยู่นะครับเบอร์โทรด้านล่างครับ 0646966335 add ไลน์ได้เลย ลูกค้าต่างจังหวัดเรามีบริการไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับสะดวกสบายมั่นใจได้ ต้องซื้อรถกับวินรถตู้ครับคุณจะได้แต่รถตู้เกรด A ไว้ใช้แบบนี้ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ไมล์น้อยสุดในรุ่นเลยครับเป็นรถหน่วยงานนะครับแต่ว่าเป็นรถไมล์น้อยเนี่ยจะมีคันนี้ที่น่าสนใจนะครับรายละเอียดภายในคุ้มค่าน่าใช้แค่ไหน ไปกันเลยครับโฉมนี้นะครับแน่นอนเราได้เป็นโฉม GL นะครับ 2.8 GL ตัว New เลยนะครับเครื่องยนต์ย้ายมาอยู่ด้านหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับสมรรถนะดีขึ้นขับขี่ดีขึ้น ช่วงล่างดีขึ้นนะครับปรับใหม่หมดเลยทุกจุดเลยนะครับไฟหน้านี่ครับผมพาดูโครงสร้างนะครับไฟหน้าได้เป็นแบบ multi reflector อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้เลยนะครับไฟหรี่ไฟเลี้ยวครบชุดในตัว ด้านล่างมีสปอตไลท์ไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้นะครับผิวพรรณสันเหลี่ยมคมตัวรถฝากระโปรงสวยเดิมนี่เลยฮะไล่เรียงกันมาตั้งแต่กระจังหน้าขึ้นมาตรงนี้ฮะสันเหลี่ยมของฝากระโปรงเห็นไหมฮะรถทุกคันของเรานะครับคัดพิเศษเกรด A ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับตัวถังไม่มีตัดต่อไม่มีกลับสีครับเครื่องยนต์ไม่มีเปลี่ยนเล่มทะเบียนอยู่ครบสมบูรณ์ ไม่มีชำรุดสูญหายนะครับมั่นใจได้เลย จะซื้อรถทั้งทีนะครับต้องซื้อรถกับบริษัทที่ไว้ใจได้นะครับวินรถตู้ประจำอยู่ที่เพชรยนต์ครับเปิดทำการมาแล้ว 24 ปี บนพื้นฐานของความเป็นมืออาชีพนะครับคัดรถอย่างมืออาชีพเลยนะครับรถไม่สวยเราไม่ขายเอาแบบนี้แล้วกันนะครับไปกันต่อเลยคันนี้นะครับผิวพรรณสันเหลี่ยมคมด้านข้างสวยเดิมตรงคมแบบนี้ฮะไม่มีอุบัติเหตุชนหนักมาแน่นอนมั่นใจได้ยางนะครับล้อคันนี้ได้เป็นล้อกระทะขอบ 16 up size มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับยางปีใหม่ใช้อีกยาว พร้อมฝาครอบเรียบร้อยเลยปีกนกโช้คอัพด้านในเนี่ยฮะอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับชุดซุ้มล้อต่างๆนะฮะไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีลุยน้ำท่วมมาแน่นอนครับรับประกันคุณภาพ รับประกันโครงสร้างรับประกันซื้อคืนเลยนะครับกระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานกระจกข้างคันนี้พับปรับไฟฟ้าเรียบร้อยพร้อมไฟเลี้ยว LED ติดตั้งมาให้นะครับแบบนี้ติดฟิล์มรอบคันมาให้เรียบร้อยแล้วคันนี้ค่อนข้างสมบูรณ์ตรงที่ว่า มีอุปกรณ์นะครับตกแต่งเพิ่มเติมมาให้เรียบร้อยแล้วบางจุดนะครับไปกันต่อเลยนี่ฮะด้านข้างนะครับคันนี้ติดม่านให้รอบคันด้วย แผงข้างสวยเดิมนะครับบริเวณนี้ฮะสปอร์ตเบนอาร์คเรียงตัวสวยๆนะครับบริเวณข้างประตูเห็นไหมฮะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดไม่ได้มาดูรถตัวเองก็มั่นใจได้นะครับดูคลิปนี้จบตัดสินใจได้เลย ผมพาดูนะครับชี้ชัดเป็นจุดปะทะของตัวรถไม่ว่าจะเป็นด้านหน้า ด้านข้างนะครับ ซ้ายขวา ด้านหลังซ้ายขวาต้องอยู่ในสภาพสมบูรณ์เท่านั้น ผมพาดูซอกหน้าครับนี่ฮะน็อตไม่ขันไม่ไขเลยเห็นไหมนี่น็อตสวยเดิม อยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบนี้ครับนี่ฮะ จะซื้อรถต้องซื้อรถแบบนี้นะครับสปอร์ตเบนอาร์คชัดเจน 3 จุด นะครับด้านบนขอบประตูสวยเดิมไม่มีพ่นสีสาดทับมาแต่อย่างใด มั่นใจได้นะครับหูกลอนสวยเดิมครับแบบนี้ นี่เลยนะครับคันนี้ข้อสังเกตเราจะได้เป็นเบาะหนังนะครับสีเทาสวยมากสวยตึงเลยแบบนี้นะครับด้านหน้านั่งได้3คนสบายๆนะครับภายในนี่ฮะอยู่ในสภาพสมบูรณ์ tag service ยังอยู่เลยครับ ด้านข้างพวงมาลัยนะครับ tag service คันนี้เช็คระยะศูนย์ 100% ตรวจสอบได้นะครับจะซื้อรถต้องซื้อรถแบบนี้ครับตรวจสอบที่มาที่ไปได้เราจะไม่เอารถวิ่งสาธารณะมาขายนะรถวิ่งทัวร์เราไม่เอามาขายเลยเราเอาแต่รถหน่วยงานนะครับตรวจสอบที่มาที่ไปได้เอาแบบนี้ครับ หน้าจอนะครับตรงนี้ด้านหน้าเครื่องเล่นนะครับได้เป็นหน้าจอ touch screen พร้อมกล้องถอยให้เรียบร้อยนะครับเกียร์ออโต้มีให้นะครับคอนโซลสะอาดสะอาดสวยๆแบบนี้นะครับรุ่นนี้ได้เป็นแอร์แบ็ก3ใบด้วย นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นที่เปิดฝาถังน้ำมันนะครับแล้วก็จะเป็นจุด service แบตเตอรี่ย้ายมาอยู่ด้านหน้าย้ายมาอยู่ตรงนี้ นะฮะสะดวกสบายมากๆครับรุ่นนี้ นะฮะลูกค้านั่งถือว่าโอเคเลยนะครับปากต่อปากถือว่าใช้ได้นะครับนี่ฮะภายในเบาะเราจะได้เป็นเบาะทรง captain seat ตัวใหญ่แบบนี้นะครับสีเทา ด้านหลังนะครับ4 3 3นะครับ10ที่นั่งรวมด้านหน้าด้วยนะครับ12ที่นั่งนะครับแต่นั่งจริงได้13เลยนะครับข้อสังเกตอีกจุดหนึ่งคือนี่ฮะด้านบนด้านหลังเห็นไหมฮะได้เป็นแอร์ไมโครบัสมาให้แล้ว ติดลำโพงมาให้ด้วยโอ้โหนี่ฮะคุ้มมาก นะครับใครต้องการใครกำลังมองหาอยู่นะครับรถสวยคุ้มแบบนี้นะครับนี่เลยคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนไมล์ 70,000 เท่านั้นเองนะครับติดตั้งจอกลางมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยหน้าจอ touch screen กล้องถอยมีให้คันนี้ยังว่างนะครับคันนี้ยังว่างเบอร์โทรด้านล่างครับ064 696 6335 add ไลน์ได้เลยนะครับลูกค้าต่างจังหวัดทั่วไทยเรามีบริการไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านท่านเลยครับนี่ฮะสะดวกสบายมั่นใจได้ต้องซื้อรถกับวินรถตู้นะครับคุณจะได้แต่รถเกรด A ไว้ใช้แบบนี้โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมทั้งหมดเลยผมพาดูต่อเลยครับ นี่ฮะหูกลอนสวยเดิมนะครับบริเวณนี่ฮะตรงบริเวณแผ่นนะครับตัวสติ๊กเกอร์ warning ต่างๆนะครับอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับไล่เรียงกันขึ้นมานะครับสปอร์ตเมทอาร์คนี่ฮะเรียงตัวสวยๆบริเวณด้านบนขอบประตูเห็นไหมฮะ นี่เลยครับนี่คือรถเกรด A นะครับรถชนหนักพลิกคว่ำเราไม่เอามาขายครับเสียชื่อนะครับเราขายแต่รถเกรด A ระดับนี้เลยนะครับไล่เรียงกันมากระจกเดิมแท้รอบคันนะครับกระจกเดิมแท้โตโยต้ารอบคันด้านหลังติดกล้องถอยมาให้เรียบร้อยนะครับไฟท้ายแบบ two-tone กระจกไล่ฝ้ามีให้นะครับกระจกช่วยมองหลังที่ปัดน้ำฝนแล้วก็ไฟเบรกดวงที่3 LED มีให้เลยนะครับเปิดออกมาด้านท้ายตรงนี้ นี่ฮะเบาะด้านหลังข้อสังเกตนะครับคันนี้เราจะได้เป็นแบบพับนะครับแยกซ้ายขวา 50-50 นะครับด้านหลัง4ที่นั่งแต่ถ้าเดินทางกันประมาณ 5-6 ท่านนะครับเอาแบบนี้แล้วก็ใส่ของด้านหลังได้นี่ฮะคุ้มมากๆทรงนี้ดีนะครับทรงนี้ดีใช้แล้วคุ้มไปกันต่อเลยครับโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะครับนี่ฮะบริเวณสปอร์ตเมทอาร์คบริเวณทางท้ายสะโพกท้ายเห็นไหมฮะสวยเดิมเป็นจุดไล่เรียงกันมาครับนี่ฮะ สวยเดิมแบบนี้ นะครับปั๊ม L ชัดเจน นะครับฝั่งขวาแน่นอนครับปั๊ม R ชัดเจนแบบนี้ นะครับไล่เรียงกันมาครับนี่ฮะบริเวณ Sport Arc เรียงตัวสวยๆแบบนี้เลย นะครับไฟท้ายแท้ไทยโคอิโตเดิมโรงงาน นะครับโอ้โหคันนี้สวยมากนะครับสวยคุ้ม 1,170,000 เท่านั้นเองที่สำคัญครับไมล์ 70,000 นะครับเลขไมล์น้อยมากหน้ายาวหายากนะฮะแต่ไมล์น้อยหายากยิ่งกว่าคันนี้นะครับใครสนใจนะครับ ยอดจัดนะครับจัดไฟแนนซ์ได้ล้านหนึ่งนะครับดาวประมาณ 200,000 ผ่อน 19,000 72 งวดรับไปใช้กันเลยครับเนี่ยต่อยอดธุรกิจเดินทางกับครอบครัวทำทัวร์ต่างๆได้เลยนะครับผิวพรรณสันเหลี่ยมคมตัวรถสวยตรงคมเดิมทั้งคันเลยมั่นใจได้เดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อเลยครับ ภายในนะครับพวงมาลัยได้เป็น standard มาตรฐานเดิมโรงงานเลยนะครับแอร์แบ็ก3ใบมีให้นะครับบริเวณพวงมาลัยบริเวณผู้โดยสารและก็ตรงเข่าคนขับนะครับคันนี้เลขไมล์นี่เลยฮะ 72,000 โอ้โห นะครับวิ่งน้อยมากๆเป็นรถหน่วยงานเช็คระยะศูนย์ไมล์ 70,000 นะครับคันนี้หายากมากๆเลยใครสนใจโทรด่วนทักด่วนเลยนะครับด้านข้างตรงนี้นะครับกระจกไฟฟ้าออโต้คู่หน้าที่วางแก้วน้ำต่างๆชุดลำโพงต่างๆนะครับครบชุดเหมือนเดิมกระจกข้างพับปรับไฟฟ้าเรียบร้อยที่วางแก้วน้ำใบใหญ่ๆนะครับด้านหน้านี่ฮะคอนโซลสะอาดใสๆกริบๆแบบนี้วิ่งน้อยมากนะครับใครหารถหน่วยงานสวยๆคุ้มๆคันนี้ผมบอกเลยว่าตอบโจทย์แน่นอนนะครับช่องเก็บของคู่มือต่างๆเอกสารต่างๆอยู่ครบๆนะครับคันนี้ตรวจระยะ 100% นะครับตรวจสอบที่มาที่ไปได้เลยผมมีข้อมูลจัดเต็มให้หน้าจอได้เป็นแบบทัชสกรีนนะครับมีกล้องถอยให้เรียบร้อยเลยแอร์ manual นะครับควบคุมด้านหน้าด้านหลังนะฮะคันนี้เกียร์ออโต้ชัดเจนนะครับรุ่นนี้ก็มีไฟ control ต่างๆอยู่นี่นะครับด้านบนข้อสังเกตนะครับคันนี้ได้เป็นนี่ฮะแอร์นะครับไมโครบัสมาให้เรียบร้อยแล้วโอ้โหฉ่ำนะครับเอาไปไม่ต้องทำอะไรแล้วฮะจอกลางมีให้ด้วย headroom สะอาดสะอาดนะครับติดลำโพงดอกกลาง4ดอกแอร์ไมโครบัสเบาะตัวใหญ่นี่นะฮะ นะครับเบาะทรง captain seat ตัวใหญ่นะครับด้านหลังเป็น4 3 3นะฮะด้านหลัง10ที่นั่งด้านหน้านะครับได้อีก3ที่นั่งนะครับรวมคนขับนี่เลยนะฮะ13ที่นั่งโอ้โหสวยครบจบคุ้มแบบนี้ห้ามพลาดเลยครับเดี๋ยวเราไปดูชุดหน้ากันต่อเลยครับ สำหรับเครื่องยนต์แน่นอนครับคันนี้นะครับได้เป็นดีเซล Common Rail นะครับบล็อก 1GD ครับ 2.8 ลิตรนะฮะ163 ม้า ใช้ได้เลยนะครับความแรงแกร่งประหยัดหายห่วงเลยเดินทางท่องเที่ยวใกล้ๆคันนี้เท่านั้นครับตอบโจทย์แน่นอนผมพาดูโครงสร้างนะครับโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมทุกจุดเลยไล่เรียงกันมานะครับบริเวณแขนหน้าตรงนี้ฮะตัวซับฝากระโปรงนะครับปั๊ม R ชัดเจน แบบนี้ นะครับไล่เรียงกันมารูกลมๆนะครับซับในสวยๆน็อตไม่ขันไม่ไขเลยครับฝากระโปรงสวยเดิมนี่ฮะน็อตเดิมๆเลยนะครับซีลซิลิโคนใต้ฝากระโปรงเนี่ยครับสวยเดิมนะครับรูกลมใต้ฝากระโปรงแบบนี้นะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะครับรับประกันคุณภาพเลยนะครับทีมงาน ทีมงานมืออาชีพนะครับของเพชรยนต์ของเรานะครับคัดรถมาแล้ว 24 ปีครับเพราะฉะนั้นมั่นใจได้นะครับในเรื่องประสบการณ์การคัดรถนะครับเรามีนี่ฮะมืออาชีพช่วยดูรถให้แล้วนะครับสติ๊กเกอร์มอกสวยๆอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับน็อตไม่ขันไม่ไขเลยเห็นไหมฮะโอ้โหสวยมากซอกหน้าซอกในกริบเลยแบบนี้คันนี้นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่ๆนะฮะเดี๋ยวต้องทำสปาอีกรอบหนึ่งนะครับแผ่นเพลทชัดเจนผลิตเดือนสิงหาปี 20 รีเวทหมุดย้ำอยู่ในสภาพสมบูรณ์ นะครับหัวโช้คเบ้าโช้คอยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบนี้ครับ เนี่ยครับตัวบริเวณแขนหน้านะครับสปอยเมทอาร์คเชื่อมต่อกับบริเวณ body คานหน้าสวยเดิมเห็นไหมฮะโอ้โหคันนี้สุดยอดครับที่สุดของความคุ้มค่าเลยไฟหน้าแท้ไทยโคอิโตะเดิมโรงงานครับนี่คือรถเดิมนะครับสภาพเกรด A ครับที่คุณจะได้ไปใช้กัน สำหรับใครที่กำลังมองหารถตู้หน้ายาวไมล์น้อยๆ คุ้มๆ ไว้ใช้นะครับ แนะนำคันนี้เลยครับ Toyota COMMUTER 2.8 GL นะครับ รุ่นนี้ได้ปี 2020 เลยนะครับ เลขไมล์ 70,000 เท่านั้นเอง วิ่งวันหนึ่งประมาณ 50 โลนะครับ ป้ายแดงออกห้างคันนี้1.3 ล้านกว่าแน่นอน แต่วันนี้ราคาคุ้มๆ ไปเลยครับ1,170,000 บาทเท่านั้น คันนี้ดาวน์ 200,000 ผ่อน 19,000 72 งวด รับไปใช้กันเลยครับ ที่สุดของความคุ้มค่าเลยนะครับ โทรมาเลยครับ 064-696-6335 นะครับ เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลย ลูกค้าต่างจังหวัดเรามีบริการไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านท่านเลยครับ สะดวกสบายมั่นใจได้ต้องซื้อรถกับวินรถตู้นะครับ คุณจะได้แต่รถตู้เกรด A ไว้ใช้แน่นอน วันนี้ขอบคุณมาก ๆสำหรับการติดตามและรับชมนะครับ รถตู้สวย ๆ คันถัดไปคุ้มค่าน่าใช้แค่ไหน ฝากติดตามกันด้วยครับ วันนี้วินรถตู้ขอตัวลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีครับ